สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A เช่นเคยนะครับ อ่ะวันนี้ก็ มีรถกระบะสี่ประตูยอดนิยมมานำเสนออีกหนึ่งคันครับเป็น Hilux Revo rocco นะครับตัว สองจุดแปด ขับ สอง คันนี้เปิด เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะ ไม่ใช้งานมาแล้วรวมระยะทาง แปดหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ กับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สภาพสวยๆ สีขาวมุกสีพิเศษครับ นะตัว นี้ก็ เป็นเกียร์ออโต้ ครับ ตามสเต็ปของร็อคโค่นะครับ ก็ตกแต่งสวยงามนะครับเป็นรถดุๆสวยๆ สไตล์ ลุยๆนะครับโดดเด่นสวยงามคันนี้นะครับ สองจุดแปด ขับสองนะครับ ด้านหน้านะครับประมาณนี้นะนะครับ อืม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ Daytime แอล อี ดี ด้านบนนะครับ หน้าหล่อ นะครับ ล้อแม็กนะครับ ยางดันลอป นะ แม็กดำ นะครับ ชุดแต่ง ดูสวยงามนะครับสำหรับร็อคโค่คันนี้ก็สีขาวมุกนะครับ ไม่มีในเรื่องของชนหนัก ไม่มีเรื่องของ พลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะครับ เดิมๆนะครับ รถเราเน้นเดิมๆนะครับ sport bar สวยงามนะครับ ฟิล์มติดตั้งเรียบร้อยนะครับ นะอุปกรณ์ครบ เดิมๆแท้โรงงาน นะครับ อันนี้ให้ดูด้านหลังนะครับ กล้อง มีกล้องมาให้ด้วยนะ สวยๆนะครับ เกียร์ออโต้ใครที่มองหารถ รีโว่ร็อคโค่สีขาวมุก เดิมๆนะครับ สวยๆ คันนี้ประหยัดไปหลายแสนนะครับ นะ ประหยัดไปหลายแสน เข้ามาดูมาชมกันอ้าวเดี๋ยวมาดูด้านใน เนี่ย มาเบิ่งด้านในนะครับ ด้านในตกแต่งโทนสีดำนะครับ กระจกทั้งสี่บานเป็นออโต้นะครับ ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า push start นะพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ เบาะไฟฟ้านะ ปรับได้แปดทิศทาง เกียร์อัตโนมัติมี Eco Mode Power Mode มาให้เกียร์สามารถที่จะเป็นเกียร์ shift up shift down เกียร์ได้ด้วยนะครับนะจอนะครับขนาดใหญ่นะครับรองรับระบบ T-Connect นะครับ Apple CarPlay Air Auto นะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะนะครับช่องแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับภายในก็ถือว่าดูดีดูสวยงามนะครับเบาะหุ้มหนังลายรูนะครับระบายความร้อนได้นะครับมี cool box มาให้ตรงนี้นะครับไว้สำหรับเดินทางไกลนะครับใส่เครื่องดื่มนะที่ต้องการความเย็นรักษาความเย็นได้อุณหภูมิความเย็นนะยังมีแก้วตรงนี้ที่วางแก้วให้ด้วยตรงหน้าช่องแอร์เนี่ยนะครับแบบเป็นทรงลิ้นชักนะครับที่วางของก็มีนะครับครบครันนะมือจับขึ้นลงมีทุกตำแหน่งนะครับด้วยเป็นรถสูงนะสำหรับสไตล์ Rocco ก็เป็นรถหรูๆนะครับนะสไตล์ลุยๆใช้งานได้ในเมืองในนอกเมืองนะครับขับขี่วิสัยทัศน์ดีนะสมรรถนะก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับนะยิ่งเป็นมือสองราคาคุ้มค่าแน่นอนนะครับประหยัดไปหลายแสนนะเนี่ยนะครับสภาพใหม่ๆเลยนะนะครับนะสภาพใหม่ๆนะครับมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะด้านหลังที่ห้อยของกระเป๋าจิงโจ้นะครับให้ดูความสวยความงามนะคันนี้นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับรับประกันไม่มีชนแน่นอนนะครับเข้ามาดูมาชมกันไม่แค่ แปดหมื่น นะปี สองพันสิบแปด สองจุดแปด ขับสองนะครับประหยัดแน่นอนนะนะครับสไตล์แบบนี้ก็เท่ๆหรูๆนะครับสไตล์กระบะสี่ประตูก็แวะเวียนกันเข้ามาชมนะครับฝากไว้หนึ่งคันนะมือสองก็ประหยัดไปหลายแสนนะครับบวกลบแล้วนะครับคุ้มค่านะจะซื้อสดก็ได้นะครับนะจะซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับคันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับนะสำหรับ รีโว่ร็อคโค่ ปี สองพันสิบแปด นะครับ สองจุดแปด ขับสองนะครับน่าใช้สีขาวมุกสวยงามนะติดต่อเข้ามาถ้าหากชอบนะครับก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ